โอ้โหพี่วีโอ้โหโคตรสวยอะพี่
ได้เลยครับโอเคพ่อ
เมนูอะไรครับวันนี้
ผัดเผ็ดเพชร
ของจริงนี่
ของจริงครับ
เดี๋ยวทำให้ดูนะฮะวันนี้
เดี๋ยวทำชุดใหญ่ให้ดูนะครับดูนะสวยงามมากเลย
โอ้โหสวยมากเลยพี่วี เพื่อคอนเทนต์พี่วีทุ่มเพื่อคนดูอยู่แล้ว
ใช่ จัดเต็มจัดหมดกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านจัดเต็มโอเคมาพักเพชรไว้ก่อนมีหลายอย่างเลยกันผัดเผ็ดเพชรผัดเผ็ด
อ่ะ เอา
พักเพชร
<laughs> อันนี้คนใต้ป่ะครับเนี่ย
อย่าไปใส่น้ำมันเยอะนะโอเค เริ่มจากพริกแกงเป็นพริกแกงป่ามีพวกพริก
ครับผมป่าเมซอนหรือมา
ใช่ครับก็จริงๆเป็นอเมซอนกับแม่น้ำไนล์ผสมกัน
โอ้โหอันนี้คือพิเศษเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับอย่าใส่จนไหม้นะครับอย่าเพราะว่ามันจะเด้ง
ครับพี่ทีละนิดนะครับพี่
ทีนี้
อ๋อ
กระชายกับพริกนะครับพริกชี้ฟ้าแดง
ครับ
ที่ผมใส่ใบมะกรูดไปก่อนเพราะว่าผมอยากจะให้มีกลิ่น
ครับพี่วี ครับผม
นะครับ นะผมโม้เยอะโอเคมะเขือเปราะ พริกไทยสดผมจะใส่เป็นก้านนะ
ครับผม อ่าฮะหายครับ
สิ่งสำคัญสุดท้ายนะครับใบกระพือไม่ใบกะเพรา
ครับ กะเพราครับผม
ใส่เข้าไป
อืม
ของแบบไทยๆ
ปรุงตามชอบนะครับผมใครอยากตัดอะไรก็ตัดเอาเองเลยนะครับ
ที่สำคัญนะสุดท้ายนะครับ
ครับ ครับพี่วีนี่คือโอ้ signature layer custom ของเรานะฮะ
ผัด เผ็ดเพชรนะครับให้ดู
ครับ โอ้โหพี่วีโอ้โหโคตรสวยอะพี่
โอเค
โอ
โอเค้
ย
ได้เลยครับโอเคพ่อ
ครับผมโอ้ย
จานนี้ก็ประมาณ180,000
คือแบบกลิ่นโคมโซนเป็นแอฟริกาน้ำใครเห็นเมนูนี้นะครับก็ไม่ต้องแปลกใจว่าเฮ้ยอะไรมันวิบวับวิบวับ
โอเค อันนี้ผมกินได้
ครับผม
ผมกินมาแต่เด็ก
ครับผม
กระเพาะผมร
ครับพี่วี
ับได้แล้วในการกินนะครับแต่ถ้ายังไม่เคยทานยาไปกินนะครับไม่ดีผมกินกระเพาะผมสามารถย่อยได้แล้ว
อ่า ครับผมแต่คน อย่าเลยดีกว่าครับผม ครับพี่วี
นะครับผัดเผ็ดเพชรแอฟริกา
ครับผมขึ้นเรือนให้ได้ไหมครับ
ถ้าอยากได้ประดับนี่เดี๋ยวขึ้นเรือนให้ได้หมดเลย
ครับผม
นะ